สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะก็เป็นเทปสุดท้ายของปี 2517 นะคะ ก็ถือโอกาสส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มีความสุขกายสุขใจ สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ คิดหวังสิ่งใดที่เป็นความชอบธรรมก็ขอให้สำเร็จในทุกๆสิ่งเลยค่ะ และนอกจากนั้นในวันนี้ค่ะ เราก็มีความพิเศษในการส่งท้ายปีเก่าค่ะ มีพระเอกสุดหล่อที่ดังค้างฟ้าค่ะ แล้วก็นักร้องสาวสวยเสียงดีตลอดกาลค่ะ เป็นใครกันนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับสำหรับเทปนี้นะครับก็เป็นเทปส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ปี 2568 นะครับและส่งท้ายปีเก่าของเราในวันนี้แน่นอนครับเราจะพาท่านผู้ชมมาพบกับศิลปินดารานักร้องที่เป็นดาวจรัสแสงค้างฟ้าเมืองไทยครับจะเป็นใครไปไม่ได้ครับนอกจากพี่หมูสมภพเบญจาธิกุลและพี่อุ้ยรวิวรรณจินดาครับสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ โอ้พี่หมูเราไม่ได้เจอกันนานเลยนะ ปีหนึ่งหลัง
เกินมั้ง
ปีหนึ่งนี่นานแล้วเหรอคะอุ้ยนี่แบบว่าไม่เจอมาแบบนับ10
จากวันนั้น นานแล้ว
ปีเลย
นี่แหละ
นี่เขาเรียกนานจริง
เพราะฉะนั้นนี่แหละวันนี้เราถึงต้องมาเจอกันในรายการ
ไม่ ผมกับคุณอุ้ยนี่ไม่ได้เจอกันในตัวเป็นๆ
ไม่ได้โคจร
ครับ
เนี่ย
ใช่ค่ะไม่ได้
ครับ
แต่ว่าผมก็ติดตาม
อุ้ยก็ติดตามพี่หมูค่ะ
ผลงานของเขาอยู่ตลอด
นี่แหละครับที่ผมบอกว่าเป็น ดาวจรัสแสงที่ค้างฟ้าเมืองไทยนะครับ พี่หมูครับ ก่อนที่จะมาเป็นพีคของชีวิตของศิลปินดาราเนี่ยนะครับ เป็นยังไงมายังไงถึงเข้ามาสู่วงการนี้ได้ครับ
เอาสั้นๆเลยแล้วกันนะ
ครับ
จริงๆแล้วผมไม่เคยคิดที่จะเข้ามา วงการนี้
อืม
เรียนช่างมานะ
ครับ
อืม
ผมจบช่างไฟฟ้าที่เทคนิคกรุงเทพทุ่งมหาเมฆ
อ๋อ
ก็บังเอิญมีวันหนึ่ง ไปเจอกับท่านมุ้ยหม่อมเจ้าชาตรีโดยบังเอิญ
ค่ะ
เพราะว่าพี่ชายทำงานเป็นช่างภาพอยู่กับท่านมุ้ย
อืม
แล้วก็ขอไปบวชต่างจังหวัดคือฉะเชิงเทรา
ค่ะ
ก็บ้านจริงๆก็อยู่ที่ใกล้ๆวัดโสธรนะถ้าอย่างนี้นะ
อื ม
ก็ไปเจอกันโดยบังเอิญท่านก็ชวน ไปเล่นหนังกันมา
อ่ะ
ผมไม่สนใจเพราะตอนนั้นผม ตั้งใจอย่างเดียวคือจะเล่นฟุตบอล
อ๋อ
แล้วก็เรียนไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
พอกลับมา3 เดือนท่านก็ให้มาตาม แล้วตั้งแต่วันนั้นจนบัดก็ถึงวันนี้
ค่ะอยู่ในวงการนี้
เห็นไหมแล้วพี่อุ้ยล่ะครับ
โอ้สำหรับอุ้ยนี่ต้องบอกตรงข้ามกันเลยค่ะ พี่หมูแบบไม่อยากอยู่ในวงการเนี่ยอุ้ยนี่อยากมุ่งมั่นตั้งแต่เด็กเลยค่ะว่าอยากร้องเพลงก็ชอบร้องเพลงมากแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยสมัยอุ้ยเด็กๆเนี่ยมีการประกวดใหญ่ที่สุดก็คือการประกวด Thailand Singing Contest จัดโดยสยามกลการ
โอ้
เป็นการประกวดเดียวที่แบบใหญ่ที่สุดคือยิ่งใหญ่ที่สุดใน
เพราะสยามกลการเมื่อก่อนนี้ดังกว่านี้มาก
ใช่ค่ะยิ่งใหญ่มากก็เรียก Thailand Singing Contest อะคือชนะเลิศก็คือชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย
อืม
เออก็เลยแบบ มุ่งมั่นซ้อมเพื่อที่จะเข้าประกวดแล้วคือใจนี่ก็คือผ่านรอบแรกผ่านรอบสองมาอย่างเงี้ยก็จะแบบมันจะยิ่งมั่นใจขึ้นเรื่อยๆยิ่งฝึกซ้อมหนักขึ้นเรื่อยๆเพื่อที่จะแบบเข้าไปรอบสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วสุดท้ายก็ได้รางวัลชนะเลิศในปีนั้น
อ๋อครับ
โอ้โห
ค่ะ
ทีนี้
ดีใจด้วยครับ
อ๋อโอ้โห
ขอบคุณค่ะโอ้นี่มันผ่านมาหลายปีมากแล้ว
มีอย่างนี้พี่อุ้ย น้องๆหลายคนเวลาที่ผมลงพื้นที่ไปตามกิจกรรมตามโรงเรียนนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
เขามี เหมือนกับว่าบางคนเนี่ยมีจุดมุ่งหมายที่ต้องการเป็นแดนเซอร์เป็น
ค่ะ ค่ะ อืมอืม
ศิลปินนักร้องศิลปินดาราทีนี้พี่อุ้ยว่าน้องปัจจุบันอย่างเงี้ยนะครับถ้าเขาอยากจะเป็นศิลปินนักร้องที่ดังเหมือนพี่อุ้ยอย่างเงี้ยเขาต้องทำยังไงบ้าง
ค่ะ อืมฮึอืมฮึ โอ้ต้องบอกว่าสมัยนี้เนี่ยมีความพร้อมมากกว่าสมัยอุ้ยเยอะมากสมัยอุ้ยเนี่ยนะคะเพลงเราก็หาไม่ได้ตามมีเดียทั่วไปใช่ไหมคะเดี๋ยวนี้มันยังหาง่ายมีภาพให้ดูมีการฝึกซ้อมได้เองอะไรอย่างเงี้ยแต่ในตอนรุ่นอุ้ยเนี่ยโอ้โหเพลงจะไปหาจากไหนแผ่นเสียงเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วแผ่นเสียงเนี่ยลองนึกภาพจะ
อืม
replay ยังไงอะไรเงี้ยจะซ้ำไปซ้ำมาตรงท่อนนี้ยังไงอะไรเงี้ยต้องแบบโหต้องวางเข็มต้องเก่งต้องอะไรเงี้ยนะ
ต้องเริ่มต้นใหม่นะ
แผ่นเสียงเลยใช่ค่ะต้องเริ่มต้นใหม่ทั้งเพลงอะไรเงี้ย มันยากกว่าเยอะมากเพราะฉะนั้นสมัยนี้ความพร้อมมีอยู่เยอะมากมันอยู่ที่ความมุ่งมั่นมันอยู่ที่วินัยกับว่าเราเนี่ยมีความตั้งใจมากน้อยแค่ไหนวินัยก็คือว่าเราฝึกซ้อมได้มากน้อยแค่ไหนทนฝึกซ้อมแบบนี้ได้นานแค่ไหนเพราะว่าจริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กับวินัยทั้งหมดเลยเราวันนี้เราเห็นคนที่มีชื่อเสียงอย่างสมมุติว่าเอายกตัวอย่างอย่างน้องลิซ่าอย่างเงี้ยทุกคนอยากเป็นนึกออกไหมคะทุกคนอยากเป็นแบบนั้นแต่คุณต้องย้อนกลับไปดูวันแรกที่น้องลิซ่าก้าวเข้ามาอุ้ยเจอเขาตั้งแต่วันที่เขาประกวดแดนเซอร์
อ๋อ
เพราะฉะนั้นอุ้ยเห็นแบบโอ้โหความมุ่งมั่นนี่แบบว่าถ้าให้ร้อยให้ถ้าคะแนนเต็มร้อยนะคะอุ้ยให้2,000 <laughs> ให้2,000เต็มร้อย
ความมุ่งมั่น
ความมุ่งมั่นแบบคือเราเห็นเลยไปคัดตัวไปเข้าแคมป์ก็คือพูดง่ายๆว่าเข้าไปเรียนทั้งหมดเนี่ย โอ้โหบอกเลยว่าถ้าไม่มีใจรักถ้าไม่มีความมุ่งมั่นถ้าไม่มีวินัยทำไม่ได้จริงๆแล้วเราก็จะเห็นเลยนะคะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยแล้วตอนหลังๆมาอุ้ยมักจะได้เป็นไม่ว่าจะเป็น advisor ไม่ว่าจะเป็น commentator ไม่ว่าจะเป็นกรรมการการประกวดทั้งหลายเนี่ยที่อุ้ยแบบได้ประสบมาอุ้ยจะเห็นเลยว่า คนที่เกิดมาพร้อมพรสวรรค์เวลาที่แบบเกิดมาแล้วร้องเพลงดีเลยเกิดมาแล้วเต้นเก่งเลยอะไรเงี้ย มักจะไม่ค่อยมีความมุ่งมั่น ตรงเนี้ยขาดคือเกิดมาพร้อมพรสวรรค์แล้วทำไมแบบว่าอีกนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยแต่ในขณะที่คนที่อาจจะแบบว่าไม่เก่งเท่าคนนั้นน่ะไม่มีพรสวรรค์เท่าคนนั้นแต่แบบว่าโอ้โหความตั้งใจเต็มร้อย คนเหล่านี้ต่างหากที่เราจะเห็นแบบว่าพุ่งออกมาหรือว่ามาอยู่แถวหน้าของเมืองไทยในวันนี้อะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นศิลปินไม่ว่าจะเป็น ครูสอนเต้นรำไม่ว่าจะเป็น choreograph ในวันนี้ค่ะ
น้องๆครับ ฟังพี่อุ้ยไว้เลยนะครับว่าถ้าเราตั้งเป้า
ค่ะ
target ของเราแล้วอย่าให้หลุดเป้านะครับอย่าหลุดเป้าเพราะนั่นแหละครับเป้าหมายของเราคือต้องพุ่งชนเอาชนะมันให้ได้
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ทีนี้ครับพี่หมูครับเมื่อเราเนี่ยมาถึงจุดพีคของอาชีพของเราแล้วนะครับ ทำยังไงฮะถึงจะรักษาระดับให้อยู่จนถึงทุกวันนี้ครับ
อย่างคุณนุ้ยพูดถูก
ค่ะ
ในเมื่อเราเข้ามาแล้วเนี่ย ไม่ใช่อาศัยพรสวรรค์อย่างเดียว
อืม
เราต้องอาศัยการฝึกซ้อมเพื่อให้เกิดความชำนาญ
ใช่
แล้วก็ต้องมีความมุ่งมั่น
อา
ระเบียบวินัยมันต้องมาพร้อมกันหมด
มันต้องถ้าอยู่ในอาชีพไหนก็ต้องมีนะคะ
ใช่ครับ ผมเข้ามาทีแรกเนี่ย ก็ยังเฉยๆแต่พอเราเข้ามาแล้วเราคิดแล้วว่า
ค่ะ
ถึงเวลาที่เราจะต้องมาอยู่ใน อะไรนะ แขนงนี้แล้ว
ค่ะ
เราจะ ปล่อยปละละเลยทำไมเพราะคนที่เขาหาโอกาสอย่างเงี้ย่
อืม อืม ใช
อย่างเราเนี่ย
ใช่
มันหาโอกาสได้น้อย
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมก็เลยเริ่มมุ่งมั่นแล้วศึกษาแต่เมื่อก่อนเนี้ย
ค่ะ อ๋อ
อย่างคุณนุ้ยพูดเนี่ยมันสู้สมัยนี้ไม่ได้หรอกสมัยก่อนก็คือ
จะไปเรียนที่ไหน <chuckles> จริงค่ะ
ครูพักรักจำไง อย่างคุณนุ้ยเนี่ยจะ ฟังเพลงเนี่ยจะถอยไปถอยมาแบบเดี๋ยวนี้มันก็ไม่ได้
ใช่
ไอ้ผมจะไปดูที่ไหนนอกจากหนังทีวียังไม่มาเลย
ค่ะ ค่ะค่ะโอ้
ใช่ไหม
ค่ะ
ทีวีมาใหม่ๆก็ยังเป็นขาวดำอยู่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เราก็เลยต้อง อะไร มีความมุ่งมั่นและความขวนขวายในตัวเองว่าเราทำยังไงเพื่อเราเข้ามาแล้วเราเล่นเรื่องนี้แล้วเราจะพัฒนาไปยังไงอะไรยัง้ไงก็อาศัยดูหนังฝรั่ง
อืม อืม ค่ะ โอ ค่ะ
อ
ใช่ๆสืมัยนั้นแบบว่า
ม
เพราะว่าเราต้องถือว่าเขาเป็นครู
ใช่
เพราะเขาเจริญก้าวหน้าก่อนเรา
ค่ะ
แล้วเขามีโอกาสได้ก่อนเรา
อืม
ถ้าเราได้โอกาสตรงนั้น เราจะทำแบบเขาได้ไหม
เออ จริง
แล้วก็พอผ่านมาเรื่อยๆ ไม่ใช่ว่าเราหยุดแค่นั้นอย่างคุณอุ้ยพูด
ค่ะ ค่ะ
คนที่มีพรสวรรค์ มันต้องมีความมานะ
อา
แล้วมีความมุ่งมั่นในความก้าวหน้าของเราด้วยแม้กระทั่งทุกวันนี้ที่ผมไปถ่ายละคร
อืม ค่ะ
ก่อนจะถ่ายผมยังต้องทำการบ้าน
โอ้
เราอย่าประมาท
ค่ะ
เพราะแต่ละเรื่องเนี่ยอาจจะบุคลิกคล้ายๆกันแต่ว่าไอ้บทสนทนามันก็เปลี่ยนไป
อืม ใช่ มันไม่เหมือนกัน
ผมยอมรับว่าผมทำการบ้านเพราะหัวสมองผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ค่ะ อืม <chuckles>
โอ้พี่อุ้ย
ค่ะ
สามข้อเลยนะ
ค่ะ
มานะ
ใช่
อุตสาหะ
ค่ะ
และที่สำคัญพัฒนา
ใช
ใช่ถูก่ต้องฮะ
ต้องพัฒนา
ต้องค่ะต้องค่ะ
มันต้องมีความพัฒนา
อืม
ขอโทษนะนิดหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ที่เห็นว่าเด็กใหม่บางคนในสมัยนี้ทั้งศิลปินนักร้องกับนักแสดงเนี่ยขึ้นมาปั๊บแล้วเดี๋ยวทำไมไป
ค่ะ อา แล้วอืม
ก็พวกนี้ไม่มีความมุ่งมั่น
อืม
ไม่มีระเบียบวินัยในตัวเอง
ไม่มีวินัยใช่
แล้วก็พอมีชื่อเสียงแล้วเอ้ยทำไงก็ได้
ก็อาจจะแบบ กำลัง พอใจในชื่อเสียงที่ตัวเองมีอยู่แล้วมันก็บางทีมันก็มาพร้อมกับความหลงได้อะค่ะ มันทำให้เราหลงไป
อย่างที่คุณนุ้ยพูดนะยกตัวอย่างมาอย่างลิซ่า
ค่ะ
เขาไม่ยอมหยุด
โอ้โห
ขนาดเขาดังระดับโลก
เด็กคนนี้
คนทั้งโลกต้องรู้จักเขาเขายังไม่ยอมหยุด
ใช่ ใช่
เพราะฉะนั้นไอ้ความมุ่งมั่นในตัวเขาเนี่ยนะแล้วเขาคิดถึงการพัฒนาก้าวหน้าของตัวเขาเองเนี่ย มันเดินหน้าตลอด
เก่งมากจริงใช่เก่งมากจริงอันนี้
เดินหน้าตลอด
ต้องบอกว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของประเทศไทยนะเอาจริง
ที่ผมพูดตรงนี้นะ ให้ คนรุ่นใหม่เอาไปคิด
ๆค่ะ ค่ะ
ว่าคุณจะอยากดังแบบเขาทุกคนอยากดังแบบเขา
อ่า
ทุกคนก็อยากดังแบบคุณอุ้ยเมื่อก่อนนี้อยากดังอะไรอะไรเงี้ยแต่ทำยังไงล่ะคุณจะดังขนาดนั้น
<chuckles> ค่ะ อา
แล้วคุณรักษาตัวมันเองให้อยู่ได้ขนาดไหน
ใช่ๆอันนี้ก็สำคัญ
นี่พี่หมูอันนี้เราพูดแบบฟุตบอลนะ
ค่ะ
ที่พี่หมูบอกมาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
น้องๆรุ่นใหม่เนี่ยบางทีขึ้นเร็วลงเร็ว
ค่ะ
อันนั้นเล่นฟุตบอลดีขึ้นเร็วลงเร็ว แต่ถ้าเป็นชีวิตของศิลปินมั้นไม่ได้ถูกไหมครับมันต้องค้างอยู่เลย
<laughs> ไม่ได้ไม่ได <chuckles> มัน
เราต้องรู้ตัวว่าถ้าเราไปเล่นฟุตบอลอายุการเล่นเนี่ยมันสั้น
<laughs> ใช่ใช่
ใช่
แต่อายุศิลปินเนี่ยหรือ อย่าไปเรียกศิลปินเลยผมไม่เคยเรียกตัวเองว่าศิลปินนะ
<chuckles>
ผมเป็นนักแสดง
อ่าครับ
อืม
เพราะฉะนั้น เราต้องรู้ตัวเองว่าเราเข้ามาตรงนี้ เราก็ดูตัวอย่างคนอื่นเขาดูอะไรที่เขาขึ้นมาเร็วลงเร็วแล้วคนที่เขาอยู่เขาทำยังไง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ใช่ เขาทำยังไงอืม
อย่างนักร้องเนี่ย
จริงค่ะ
อายุมากแล้ว
ค่ะ
ก็ยังร้องดีอยู่ เพราะยังไง
เราก็ต้องระวังเราก็ต้องรักษาเราก็ต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะดูแลเสียงของเรามันเพราะเสียงของเราคือเหมือนพูดง่ายๆว่ามันคืออาวุธของเราอะเหมือนกับสมมุติว่าคุณเป็นนักแม่นปืนปืนคืออาวุธของคุณคุณก็ต้องแบบเช็ดทำความสะอาดเหมือนกันเลยค่ะก็ต้องดูแลต้องรักษาต้องระวังอะไรที่มัน
ใช่ไหม
ทำแล้วเสียงมันจะ hurt ทำแล้วมันจะอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องระวังก็ต้องดูแล
อย่าว่าแต่คุณนุ้ยเป็นนักร้องเลย ผมเป็นนักแสดงเนี่ย ผมก็ต้องระวังเสียงเหมือนกัน
อาใช่เพราะต้อง
อ่า
แล้วโดยเฉพาะ
ใช้เออ
เท่าที่ฟังมาเนี่ย เสียงผมมันกลายเป็นเอกลักษณ์ไปแล้ว
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ครับ
เพราะบางคนก็ดูละครเขาไม่ต้องดูหน้าเขาบอกอ่ะคนนี้
ได้ยินเสียงรู้เลยว่าใครจริงแต่จริงๆเสียงพี่หมูเป็นแบบเป็นเอกลักษณ์มากจริงๆนะคะ
นี่พี่บูพี่อุ้ยพูดเรื่องเสียงขึ้นมาพอดีเลยนะครับ
ค่ะ
ผมเนี่ย จัดกิจกรรมเวทีคอนเสิร์ตอะไรมีการประกวดกับน้องๆเยอะเลย
อาอา ค่ะ
น้องๆหลายคนนะครับ เข้าใจผิด
ค่ะ
คิดว่าเสียงเนี่ยจะต้องเหมือนศิลปินคนนั้นศิลปินคนนี้
อ๋อ
อยากให้พี่อุ้ยเนี่ยฝากเรื่องนี้กับน้องๆที่อยากจะเป็นนักร้องครับ
ค่ะ คือจริงๆอุ้ยว่า ถ้าสมมุติว่าน้องๆยังใหม่ต่อการร้องเพลงต่ออะไรเงี้ยแล้วมีไอดอลสักคนหนึ่งในการที่เราจะ ทำตามเพื่อที่จะได้เหมือนเรียนกับเขาอย่างเงี้ยเรียนนะคะไม่ใช่เรียน <laughs> เรียนนะจ๊ะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ผิดเพราะว่าตอนอุ้ยทำก็เป็นนะคะก็คือเราต้องหาศิลปินสักคนหนึ่งหรือหาต้นแบบสักคนหนึ่งเพื่อเราจะได้เรียนรู้จากเขาไป อันนี้ไม่ผิดแต่วันหนึ่งที่เราจะต้องสมมติว่าจะต้องเข้าประกวดจะต้องอะไรก็แล้วแต่เราต้องหาทางหาเวที่แบบเป็นของเราเองให้ได้เพราะว่านั่นคือสิ่งที่ทุกคนจะต้องมีความสามารถของเรามันคือของเราเราไม่สามารถมีความสามารถเหมือนคนนั้นเหมือนคนนี้ไม่งั้นคุณก็จะกลายเป็น copy show
นั่นแหละครับ
นึกออกไหมคะ
ผม ขอเสริมคุณอุ้ยนิดหนึ่ง
ค่ะ
การเรียนนี่ถูกต้อง
ค่ะ
แต่พอเราเรียนแล้วเนี่ยคนนู้นคนนี้คนนี้คนนี้ เราอย่าไปเอาสิ่งที่เขาทำ
อ่า
หรือ action ของเขาเนี่ยมาใส่ตัวเรา
ค่ะไม่ใช่เราต้องหาทาง
อย่าเอามาใส่ตัวเราเพราะฉะนั้นเราต้องปรับปรุงตัวของเราเองว่า
ค่ะ
ลักษณะของเราเองเนี่ย มันถูกต้องที่จะไปตรงไหน
อ่าใช่
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ต้องสร้างเอกลักษณ์ในตัวเองนะครับนะน้องๆนะ
ถูกค่ะ
พี่อุ้ยครับ
ค่ะ
ตอนนี้พี่อุ้ยก็เป็นโอ้โหเรียกว่าดาวค้างฟ้าแล้ว ช่วงนี้นอกจากร้องเพลงแล้วพี่อุ้ยทำอะไรบ้างครับตอนนี้
ค่ะ คือปกติแล้วเนี่ยอุ้ยอ่ะ เอา สิ่งที่คนอื่นไม่ค่อยรู้ก็คือว่าอุ้ยร้องเพลงก็จริงนะคะทุกคนจะรู้จักว่าตอนอุ้ยอยู่หน้าจอหน้าทีวีหน้าเวทีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแต่ว่าจริงๆข้างหลังเนี่ยคืออุ้ยทำงานมาตลอดคืออุ้ยอยู่ในวงการแต่เป็นเบื้องหลังนะคะอุ้ยทำรายการวิทยุมานี่40กว่าปีแล้ว
นี่ใช่ไหม
ณวันนี้เนี่ยนะคะคือ มันเริ่มจากตอนต้องบอกว่าเริ่มจากเมื่อก่อนนี้คืออุ้ยเป็นคนชอบ คั่วกาแฟกินเองค่ะเราว่าอย่างนี้ก่อนแล้วเราก็มีกลุ่มของเราเล็กๆนะคะเอาเวลาเราได้สารเขาเรียกสารกาแฟที่เป็นเมล็ดเขียวๆเนี่ยมาเราก็
อืม
มาคั่วแล้วก็ หาเองว่าอันไหนมันดีที่สุดคือดึงเอาความเด่นของเมล็ดกาแฟนั้นๆเนี่ยเมล็ดกาแฟแต่ละชนิดเนี่ยมันจะมีความ
อืม
ให้รสให้กลิ่นแล้วก็ให้เทสเนี่ยไม่เหมือนกันเลยเพราะฉะนั้นก็แต่เรามันก็อยู่ที่เวลาระยะเวลาในการคั่วไฟแรงอ่อนในการคั่วด้วยนะคะจนกระทั่งเรามั่นใจว่าเราแหละสามารถทำแบรนด์ตัวเองได้แต่ก็ยังทำเป็นแบรนด์แบบยังเล็กอยู่นะคะเพราะว่ายังไม่ได้แบบใหญ่ขึ้นมาก
อ่า
ทำเป็น ชนิดที่พกพาได้สะดวกก็คือทำเป็นซองดริปคือคุณพกพาไปไหนก็ได้อยากกินกาแฟสดเมื่อไหร่แค่ขอน้ำร้อนแล้วก็เทเสร็จเรียบร้อยได้กาแฟเหมือนแบบมีบาริสต้ามาชงให้เลย
ฝากได้เลยครับเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ให้
ในกล่องนี้ชื่อชายาคอฟฟี่นะคะแต่ละกล่องก็จะไม่เหมือนกัน taste แต่ละ taste ไม่เหมือนกันอุ้ยเอาความชอบส่วนตัวมาใส่ไว้ รสแรกที่ทำเนี่ยเป็นกาแฟบราซิลเอามาใส่เป็น hazelnut นะคะเดี๋ยวจะได้ไปชิมกัน <laughs> แล้วจะเป็น hazelnut ก็จะมีกลิ่นของ hazelnut หน่อยๆถ้าใครที่ชอบกาแฟที่แบบไม่ได้เข้มข้นเกินไป ดื่มได้ง่ายๆตัวเนี้ย hazelnut เนี่ยจะแบบว่าหอม nut หรือแบบช็อกโกแลตนิดๆอะไรเงี้ยนะคะส่วนบราซิลเนี่ยเอามาทำได้อีกรสหนึ่งเป็นบัตเตอร์สกอตช์อันนี้สำหรับคนที่ ดื่มกาแฟแบบไม่เก่งสำหรับเริ่มต้นอะไรเงี้ยแต่แบบว่าดื่มกาแฟขมๆเลยเนี่ยไม่เติมน้ำตาลทำไม่เป็นอันนี้เลยเหมาะเพราะว่ามันจะมีความหอมของบัตเตอร์สกอตชนิดๆมันก็เลยแบบทำให้ความขมของกาแฟเนี่ยมันลดลงอะไรเงี้ยนะคะอันนี้เรียกบัตเตอร์สกอตช
โอ้ อันนี้เป็นความสนใจของผมเลยนะ
จริงไหมคะ
ผมดื่มกาแฟไม่เก่งนะฮะ
จริง เดี๋ยวจะให้อันนี้ไปนะคะ
เดี๋ยวรับไปเลย
ส่วนอันนี้เป็นกล่องสีดำนี่แบบว่าต้องบอกว่ามัน precious คือแบบว่ามันแบบเลอค่ามากไม่อยากไปค้นเจอคือมันมีกาแฟที่ฮอนดูรัสนะคะมันชื่อฮอนดูรัสแต่ว่าตอนที่เขาเอามาบ่มเนี่ยเขาบ่มในถังไม้โอ๊กที่เคยบ่มวิสกี้เมล็ดกาแฟเนี่ยความสามารถพิเศษเขาคือดูดเอาทุกอย่างก็เลยดูดเอากลิ่นวิสกี้เข้ามาเจ้าตัวนี้ก็เลยชื่อว่าฮอนดูรัสวิสกี้มีกลิ่นวิสกี้จางๆแต่ว่า
อันนี้เอามาจากประเทศฮอนดูรัสนะ
ฮอนดูรัสค่ะอันนี้ก็เอามาจากบราซิลเหมือนกันสะดวกมากไปที่ไหนก็ขอแค่น้ำร้อนเติม
งั้นเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ให้นะครับเบอร์ติดต่อ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ทีนี้สุดท้ายแล้วครับอยากจะให้พี่หมูพี่อุ้ยเนี่ยอวยพรท่านผู้ชมปีใหม่หน่อยครับ
โอ้เชิญพี่หมูก่อนเลยค่ะ
ก็ อีกวันสองวันก็จะถึงปีใหม่แล้วนะครับปี 2568 ผมขออวยพรให้ คนไทยทุกคนมีความสุข มีความเจริญ จะคิดทำสิ่งใดในธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ขอให้ประสบความสำเร็จ แล้วคุณจะได้มีหน้าตาที่สดใส ผมอยากเห็นทุกคนมีหน้าตาสดใส
ค่ะ
ประเทศเราจะได้สดใสเหมือนทุกๆคน
จริงค่ะ
ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ
ค่ะ ส่วนอุ้ยนะคะอุ้ยคิดว่าในทุกๆปีนะคะช่วงปลายปีก็จะเป็นช่วงที่เราทบทวนตัวเองนะคะว่า สิ่งใดที่เราทำมาแล้วแล้วมันดีให้คงไว้แล้วก็ให้มันดียิ่งขึ้นส่วนสิ่งไหนที่เราคิดว่ามันทำแล้วไม่ดีทิ้งมันไปเลยค่ะแล้วลืมมันไปเลยนะเพราะว่าจริงๆแล้วเราต้องก้าวไปข้างหน้าปีที่ถัดปีที่เข้ามามันหมายความถึงเราก้าวไปข้างหน้าเสมอเพราะฉะนั้นอย่าเอาสิ่งที่ไม่ดีมาเป็นแบบมันเป็นสิ่งบั่นทอนกำลังใจ เรียนรู้กับมันแล้วทิ้งมันไปเลยนะคะให้บอกกับตัวเองเสมอว่าเราทำได้ทุกอย่างแล้วคุณจะทำได้ทุกอย่างจริงๆขอให้ปีใหม่เป็นปีที่โชคดีเป็นปีที่ก้าวไปข้างหน้าและประสบความสำเร็จของทุกคนนะคะสวัสดีปีใหม่ค่ะ
ครับและวันนี้ทางรายการต้องขอขอบคุณพี่หมูสมภพเบญจาธิกุลและพี่อุ้ยรวิวรรณจินดานะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ